จัดง่ายนะตู้แบบนี้นะครับผมจัดง่ายเพียงแต่ เราต้องรอเวลานะครับ <coughs> ไม่ว่ามดอะไรก็ตามนะผม ถ้าเราลงมดใหม่ๆเนาะลงเอามดหรือว่าเราจัดสวนแบบนี้อย่างสวยแล้วปลูกต้นไม้ให้มันเป็นแล้วนะผมเราเอามดไปปล่อยลงนะในกรณีที่เราจัดสวนแล้วนะผมเรามดปล่อยลง พอเราเอามดปล่อยลงมันจะไปขุดหรือนะครับ <coughs> พวกต้นไม้เราเสียหายมันจะไปขุดหรือดินนะครับผม ในกรณีนี้เราอย่าเพิ่งไปปลูกต้นไม้ <coughs> เราอย่าเพิ่งไปปลูกต้นไม้นะครับผม หมาเห่า หมาเห่าดีเลย ไปไกลๆหมาเห่า <laughs> หาดิเว้ย เอารถนี่มาอย่างเนี่ยหมาเห่าเนี่ย <laughs> มาอย่าง มาโดนด่าแล้ว <laughs> มากลับรถมาโดนด่าหมาเห่า <coughs> อย่างที่ผมบอกนะฮะเหมือนกับทุกๆไลฟ์เลยนะผมนะจัดตู้แบบนี้นะ จัดตู้แล้วนะผมใส่ดินนะผมให้จัดรูปทรงใส่พงไม้ให้มดอยู่นะครับผมแล้วก็อย่าเพิ่งไปปลูกต้นไม้นะครับผมเอามดลงให้มันขุดเต็มที่ก่อนนะครับ เอามดลงตู้แล้วให้มดมาขุดเต็มที่นะครับผมพอมดมาขุดเต็มที่แล้วประมาณสัก1 เดือนเราค่อยมาจัดสวนนะครับ ถ้าเราจัดสวนแบบนี้เห็นไหมมดไม่ทำลายเลยนะครับ ถึง <coughs> จะออกมาเดินเล่น ไม่มีนะครับผมแม้แต่กัดยอดต้นไม้เล็กๆแบบนี้นะครับผม ไม่กัดเลยนะครับผมนะฮะนี่แบบนี้นะต้นไม้อ่อนๆเล็กๆแบบนี้ ไม่กัดเลยนะผม <coughs> มดนะครับผมที่มันออกมาเดินเล่นเนี่ยมันจะ มาดูดกินน้ำนะผมแถวที่ผมมาวันนี้ผม ฉีดความชื้นลงไปในตู้นะผม นะครับ ฉีดเอาไซฟอกกี้ฉีดนะครับผมพวกต้นไม้พวกนี้นะผมให้ความชื้นให้น้ำมันด้วยนะครับ แต่ปุ๋ยไม่ต้องให้ละนะครับผม นะให้ปุ๋ยเดี๋ยวนายตายมั้งมดอ่ะนะฮะ <coughs> ง่ายนะครับผมลองทำดูนะลองทำดูนะผม หลายๆคนหลายๆท่านนะฮะเคยจัดแบบว่าจัดตู้แบบนี้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามดลงปล่อยมดเข้าไปอยู่ในโพรง 2-3 วันมดหรือขุดหมดนะผมเละหมดนะผมเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์นี้มาก่อนนะฮะ อันนี้ผมจับทางมดได้แล้วไม่ต้องกลัวนะฮะ ตลาดป่าพม่านะ มดตัวอื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตัวอื่นก็อยากลองอยู่เดี๋ยวมีตู้กระจกอยู่ 2-3 ใบเดี๋ยวลองนะฮะ เดี๋ยวลอง <coughs> อย่างถ้าเป็นพวกนักล่าเช่นเขี้ยวดาบไม่ทำลายต้นไม้อยู่แล้ว นะครับ เราจะลงเขี้ยวดาบก็ได้นะจะจัดเขี้ยวดาบก็ได้ตู้เขี้ยวดาบลักษณะนี้นะครับผมมันนะฮะนักเขี้ยวดาบนะครับ จะไม่กัดต้นไม้อยู่แล้วนะผม สวยและดูแล้วเพลินตาดูแล้วงามตานะครับสุขภาพจิตดีนะ สวัสดีเสี่ย พิสารนะครับผม พิสารพล เฮียเขาถามมาว่าให้ความชื้นยังไงผมใช้ฟอกกี้ครับเสี่ย ฟอกกี้ ฉีดลงดินเลยครับผมฉีดลงดินทั่วตู้เลย นะครับเหมือนฝนตกนะเหมือนในธรรมชาตินะผม เหมือนรังมดในธรรมชาติ นะครับเหมือนรังมดในธรรมชาตินะ อาศัยจากน้ำฝนปีละหนึ่งครั้งนะฮะสองครั้งอะไรประมาณนี้นะฮะ ฉีดน้ำลงดินให้ชุ่มเลยครับผมนะฮะเพราะว่ามดตะลานป่านะครับเสีย ชอบชื้นอยู่แล้ว ตะลานป่าชอบชื้นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวดาบก็ลงได้ชอบชื้นอยู่แล้วนะครับผมเป็นมดที่ทำรังในดินนะ ตู้เราจะจัดทรงไหนก็แล้วแต่เรานะครับผมเราคิดว่าสวยงามในสายตาของเราแล้วก็จัดเข้าไปครับผมมันไม่ได้ยากเลยนะจัดตู้นะ